สวัสดีค่ะพี่น้อง สุภูสุคนมือนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเลาะลงทงลงทาเลยเด้อค่ะพี่น้องแดดแรงแรงแต่ก็หนาวคือเก่าใส่เสื้อสองสามสี่ซ้อนค่ะพี่น้องมาหากบลุยเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หากบหาเขียดหาปูหาปลาหาทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้ครับ สวัสดีครับตาทอง
ฤดูกาล ฤดูกาลเล่นขี้ต้มครับ
สวัสดีค่ะยายจาไม่กา
สวัสดีค่ะ
เอา
มันมันมัน
ครับผมงานหน้างานนี่งานใหญ่ก่อนอื่นก็ขอแจ้งข่าวก่อนพี่น้องเมื่อวานนี่
ข่าวอีหยังอีก
เมื่อวานนี่บอกผิดครอบครัวพี่ต่อยพะนะ
โอ้
ที่แท้เป็นครอบครัวของพี่หนิงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ยจักสีว่าสมองหมด
ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำครับ
ต่ออายุ
ขอโทษขออภัยน้ำดับน้ำเด้อครับเด้อพี่หนิงเด้อขอแสดงความเสียใจอีกครั้งครับผมเอาสู้ๆต่อไปครับเอามานี่ครับมาลุ้นกันพี่น้องมานี่
หนาว หนาวลิ้นกะจังเนาะ
หนาวกะสิเฮ็ดจังไดฤดูกาลหากบหาเขียดเต็มรูปแบบครับ
โอ้ยโอ้ยขี้มูกหน่อยมามาแต้มแรก
มาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ
เบิ่งสิตัวใหญ่บ่อู้
ลุ้นกันตัวใหญ่บ่
กบ
อู
ทางใหม่
้อู้ตัวงามครับตัวนี้ย้ายโซนแล้วนะครับมื้อนี้เปลี่ยนโซนแล้วมาทางทิศตะวันตกแม่นบ่
เออแม่นตะวันตกเฉียงเหนือ
แม่นครับแม่น ตะวันตกเฉียงเหนือพะนะว่า
ทางสิไปสารคามนี่แหละ
แม่นครับมาทางท่าตูมครับเอาแต้มแรกมาแล้วพี่น้องตัวงามอยู่ตัวตรงดีอยู่
เห็นบ่ย้อนแสงบ่
บ่ครับบ่ย้อนตัวที่สองครับพี่น้อง
ก็นี่กูข้างนี้คือสิตาขาว
ฮะตัวนี้ตัวพองามๆนี่ครับแต้มที่สามครับ
นี่
โอ้ตัวนี้งามงามงาม
อุ้ย ห้อยแขเลยมึง
โอ้
อิหยัง
นี่ชัดดีพี่น้อง
อืม
เอาหงายท้องไหมพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเลข เบิ่งเลขก่อน
อุ้ยตัวไข่เนี่ยอยู่นี่ทางฟังทางพี่เห็นไหมพี่น้องตัวงามอยู่ดินั่น
อ่านอยู่
นี่สุดยอด ฮ่า
เห็นแต่ไฟ
ฮ่าตัวที่สี่ครับตัวนี้บ่ใหญ่ครับอ้าว
เห็นแต่ไฟล่องกำบึง
โอเคงานหน้างานนี่ใหญ่แห้งพี่น้องกบมันกระจาย
โอ้ยนี่นะห้อย
งานเดียวนี่บ่ต่ำก็หาไรครับนี่หกจะไดบุ
ห้อย ห้อยก็สิมันลงไปบางหนึ่งน่ะนะ
แมนแมน
อืมห้อยคือใหญ่อะผม
ถ้างานหน้ากว้างหลายกบมันก็กระจายไปอยู่หลายหม่องพี่น้อง
แม่น
มันมันกว้างมันมันมันห่างนะมันมึงเป็นห่างๆกบ
เออกบมันก็เลือกมองอยู่ได้เนาะ
แมนครับถ้าเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกน้อยๆจังซี่กบมันสิต้อมดีได้ง่ายได้ไวครับ
มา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 
ตัวที่ห้าครับผม
กำลังมาสิเอิญเอาครูมาใส่เขตอีหน้า
นะ
เช่าไปเช่ามาได้กบอุ้ยกำตัวเขตอีหน้าก็
เอาเอาใส่ไว้ในถุงมันโดเรมอนก็ยังเยอะเลือดนั่น้
นี่ อุ ยเบิ่งแข พี่น้องซ้ำแขเลย เอาด้วยบัดนี้ ปีทองมาแล้วอุ้ยไล่อำอาย
โอ้ยตัวงามดีพี่น้อง
เออ
กบธรรมชาติของแท้นะครับ ย้ำอีกรอบ
ที่ไม่ได้ทา ร้านมันกับปัญญา
ตัวที่
เจ็ด
ตัวที่หกครับ
เจ็ด
เจ็ดดิ นี่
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 สุดยอดพี่น้องกำลังเริ่มมาแล้ว
ฮะ
ความหมานกำลังเริ่มต้นขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ตาท่องเป็นยังไงครับมือนี้
บ่มันเศรษฐกิจนี่ ยังหมอ
เอาอีหยัง นำไปเบิ่งครับนำไปเบิ่ง นำไปเบิ่งน้ำตาท่อง
ดูลงอย่างเงี้ยคายเลย
ใส่
นี่แหละมันดูลงนี่ล่ะ
ดูดลงใส่
นี่แหละทางนี้
ดูดลงหันคือสิบ่เห็นตาท่อง
กลางว่าน่ะล่ะ
อุ้ย ตาท่องตาฝาดดินี่
บ่ผาด คนตาดีแท้ๆไหม
นะ
บ่
กบกบเฮ้ยกบกบน้อย เรียบร้อยตาท่องได้แท้แน่นอนได้แท้มานี่ เรียบร้อยครับ
ว่าเขียนอีโม่
เขียดโม่ครับ
ก็ว่าเขียนโม่แหม
นี่
เฮ้ยกบมันก็จังนี้
เก่งเนาะ
ใส่ละตากงมือดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอยู่ไกลกันอยู่ผมข้าไปเคลียร์ฟังพุ่นอยู่
เลยเป็น
สาวเจอได้แล้วครับ
ตาทองได้ได้เกยหมูอ่ะ นี่
เอาขึ้นมา
นี่
นี่
มันดูดน้ำได้ อืม
<laughs> เอาเรือแล้วครับ
สิกบ
ห่วย
เอ้ยกบอีหลี
จังไดจังว่ารุ่น
นี่บอมันดูดดิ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 น้ำอันนี้น้ำเฟืองอะนะ นี่ มันหมานรัวๆค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่ตาท่อง
ข้าวๆหน่อยๆคนกินที่โม่น่ะหรอ
ใส่ เออพ่อปนแซ่บๆนี่ล่ะรุ่นนี้กระดูกบ่แข็งครับหมานแล้วตาท่องก็ได้
กำลังซอก
บ่ไปใส่เลยครับตัวนี้ ผมเปิดพ่อว่างั้นอุ้ย
อ๋ออีก
ไปใส่ล่ะ
กูปล่อยเร็วๆ
อยู่นี่ล่ะมามันมันหมุนอยู่ในน้ำนี่ล่ะ เร็ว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 
ถอยหมอบ
ไอ้แม่นอีหลีบออยู่นี่
นี่แหละครับนี่นี่นี่งูหมองสิเลย
โอ้ย
ถอยไปวันใด
พี่ถอยมาพี่พอแห้งอุ้ยดีนะเดี๋ยวเห็นปุ่มปุ่ม
นะ <laughs> ตัวใหญ่ดิเฮ้ย
นี่อุ้ย
นี่ครับ
นี่
ใหญ่
ฮัด
ฮ่า ฮ่า
นี่ไง
สุดยอด
มัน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 มือนี่มันอยู่พี่น้อง สามตูน
เขียดโม่ครับอันนี้
นี่ เย็นหมูกู
ไหลมากว่างันทายน้ำบ่ทันเลยครับ
มาวิดคูเต่งไว้เลย
กบกบกบเฮ้ยกบ มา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 เห็นดาบปะ
เห็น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 
จับเอา
เห็นเห็นโอ้ นี่บาวิดเปิดมือเดียว
นี่ ครับผมพ่อผู้เดียวหกเจ็ดตัวแล้วพี่น้อง
หืม โอ้พอสามโต๊ะ
<laughs>
จะได้อีพ่อ
เอามื้อนี้มาดีครับมื้อนี้มวยมาดี ยายเลิศเป็นจังได
พ่อพ่อโต
นะ
พ่อจะงูอีหยัง
อย่าปากอย่าปากอันนั้นอย่าปาก
ชะโน
อันนั้นบ่บ่ต้องบอกก็ได้ครับ
พ่อจะงูชะโนเขาบ่เป็นหยังหรอก ท้องบอกตาท้องพ่อตัวยักษ์
นั่น นะ บ่ยอมแพ้กันอีหลีครับมวยคู่นี่
แค่แค่
มวย
แค่แค่
ยก
อุ้ย
ปาด
เขา
บ่ได้ผมต้องพาพี่น้องไปเมืองใกล้ๆหาย
มามาเบิ่งใกล้ๆแขหน่อยเลย
จังสิหายของใจใส่ตาท้องหันมาให้พี่น้องทางพี่ได้เมืองน้ำแน่ครับ
อ่ะ
ใส่
ตัวยักษ์เลยพี่น้อง
อีพอ ไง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 มันมันมัน้
โอ ย เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิได้จังซี่วะเฮ้ย
เออก็ได้ละเด้สองโต
เนาะ ลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิกบหรือเขียดอีโม
เปิดพอนะ
ครับ โอ้เขียดโม่เขียดโม่เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
นี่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 
ให้เอามา
นี่ครับ
จับไป โอ้เขียดกับบ่เผิดปานใด
นี่จับง่ายอยู่ครับเขียดกบมือนี่ โอเคอยู่ ไป
พี่
ได้แล้วเว้ย
ได้แล้วได้แล้วพี่มันสิดูดมาหาขี้ข่วยพี่
นะ <laughs> อย่าปากอุตส่าห์พ่อให้พี่น้องเห็น
ก็สิเป็นหยังธรรมดา
<laughs> เอา ตัวพ่องามๆนี่แหละครับธรรมดาครับธรรมชาติ
มา
เรียบร้อยครับ
ไปที่หมูไง
เขียดที่โมใหญ่ อุปาตัวใหญ่ซ้ำกบอีหลีอ่ะพี่น้อง นี่ ท้องขาวจานพานเลย
มามา
ตัวที่ตัวใดเหรอบูพี่น้อง
บ่ได้นับให้พี่น้องนับให้
อ้าว สวยงามเหมือนเดิมครับผม
โอ้มันนี่ตรงตรงแน่
ตรงแล้วครับ กบเขาขึ้นได้หลายแต่ว่าเฮ้ยมือนี้ไหม <laughs> เอ้ยยายเลิศ เอ้ยยายเลิศ นั่น ตากับยายกับหมันแหละครับ สูสีกันเลยครับผู้หนึงได้แล้วก็อีกผู้หนึงก็ได้ตามเลยครับ มันนี่พวกผมก็สิได้เด้มันนี่ <laughs> อ่ามันหมานกันสุขุสุคนครับผม
อุ้ยมามามา
นั่นแม่นอีหลีเห็นบ่
อ่าอ่า
ฮ่า ฮ่า
เต้นออกจากนี้เลยนี่
นี่ครับห้อย
นี่
นี่ห้อยเพิ่นอยู่ อู้
หยัง
ตัวนี้ก็สวยครับ เอาค่อยๆจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่สวยงามอีกแล้ว
นี่ นี่ นี่
ห้ยกบตัวนี้เฮ้ย
ขี้มู
โอ้เขียนโม่เขียนโม่นี่ขาลายๆเขียดโม่ครับ
โอ้นี่ นี่
ขาลายๆท้องขาวๆบ่งบอกว่าใช่เธอเลย
จระเข้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะมันมันสิตื่นสิตื่นสิตื่น สิตื่น
เห็นบ่ดัก
เอาบ่บ่ จับขึ้นมาดีกว่า
นี่
เออ
ไปเลยจ้า
ฮ่า
นี่ นี่
เอาอีกแล้ว สวยงามประทับใจ
โอ้
ตัวใหญ่บ่เฮ้ย
โอ้ย
ตัวใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่ปานใดนี่ นี่
นี่ครับกบคุ้นดีพี่น้องมือนี่บ่แคะเลย
นี่ นี่
โอ
รุดเพื่องมาเรื่อยๆเลิศ
้ ย
รัวๆไปเลยจ้า มันนี่บ่รัวเลย
เป็นจังไดเฮ้ยคือสิหมานคักหมานแหน่เถอะ
มาเพิ่นมา
เอาไปมึงใกล้ๆครับพี่น้อง
นี่
หาแป๊บเดียวจับหาแป๊บเดียวจับ
นี่
เฮ็ดจังไดเอาพี่น้อง
อืม
บ่ได้ไปวังสิบโลพุ่นติมื้อนี้
มือสิหมานกะหมานมือบ่หมานกะแต่พ่อปน
แม่นครับ เป็นเรื่องธรรมดาของการหากิน
แม่นหาอยู่หากิน
แม่นหยังกบหือหยังกบหือเขียด
อีหมู
เขียดอีโมครับมันนี่
อืม คูบอันนี้
จับได้จับเอาโลดพี่น้องมื้อนี้
นี่
มั่นมือเลย
อืม
ประทับใจบ่มื้อนี้เอ้ย
ใครแน่อยู่
ไข่อยู่ครับมื้อนี้ ส่งสีไข่ๆอยู่
อุ้ย อุ้ยห่วย
แม่นหยังมันคือมันคือจ้องหมุนเขาแต่มองเดียวแต่เฮ้ย
บ่อันนี้เคดิโมมันเต้นออกจากไง
นะ
เออ
เอาเขียดเอากบครับ
คูบเคดิโมอืม
แมนครับ
นะ
แมนอีกแล้วทีเฮ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ของไงของไง
โอ้ยเขาไงเขาไง
ของไง
เขาไงครับ เขาไงเขาไง
ฮึ
ห่วย มันว่าแมนดอกหันแข็งปานนั้น
หอยหอย
บักหอยเชอรี่พี่น้อง
หอยเขาไงอุ้ย อุ้ย <laughs> ว่าแม่นกบเขาไง ว่าหอยเขาไงว่าแต่กบเขาไง โอ้ย
ว่าแม่นหลังกบแม่ดีใจเบิดพี่น้อง เขียดจะหน้าน้อยนี่หลายหลายเด้อพี่น้อง
บ่ได้
หัง บางเทื่อก็บ่ได้จับบ่บ่ได้จับเอาครับ
มื้อนี้ยายบ่ได้จับเลยมื้อ
แม่นหันเอาอีหลีนี่ <laughs> โอ้ยหลายหลายแห้ง
เนาะ สวิงมา นี่ดากมันจับดากเด้อ
เอาได้คือกันล่ะครับ
นี่ นี่ นี่
<laughs> นานนานนานมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วติดติดกันเลย
อุ้ย อุ้ยรัวๆเลย
เอาจับขึ้นมา
รัวๆเลยค่ะมือนี้
<laughs>
มันๆเลยยายเลิศเลย
สุดยอดครับสุดยอดเลยมื้อนี้
รัวๆ
โอ้ย วงตรงเลย
มือนี้ท่องเที่ยวไง
ป๊าดเถอะ
สั่งไง ห้องไหน
เห็นบ่
รัวๆไปเลย
เปิดเฟื่องออกแล้วได้แล้วพี่น้องเปิดเฟื่องออกก็ได้ปั๊บเลย สุดยอดอีกตัว
มาก
ใส่
นี่
นี่ครับ
เอบอิดปีดถ่าอยู่
อุ้ยกลมมุยลุยเลยพี่น้อง
แมน
อ้าวว้า
ก็เออเออ เหี่ยวแตกเลย
อุ้ย เอาจับเอาตัวบ่ใหญ่ซ้ำของยายเลิศดอกครับของพวกผมนี่ตัวงามๆครับบ่ใหญ่
อุ้ยตัวนี้แม่
ตัวใหญ่บ่เฮ้ย
จับมาเมื่อมเลยเบิ่ง
โอ้ ตัวตรงตัวตรงพี่น้อง
นี่ติล่ะ
ตัวตรงครับตัวตรง
เห็นบ่ เห็นหุงบ่พี่น้องเอาเด้อไปนี่
นี่
งามงาม น้ำเด้อตาทองเอ้ยคุ้มคักแท้เยเลิศ
พักผ่อนกินน้ำจะเข้ากันพี่น้อง
มากินน้ำ
<laughs> เราได้กบดิ
บ่มือนี่เราสิ ตามเฮาแน่อยู่ เราก็เลยคุ้ม เราก็เลยคุ้มแล้วนะ
อืม
เออนั่นแหละ <laughs> มามากินน้ำ
บ่สนใจ
มี
ห้องเดียวนั่นเราได้หาหกโตนั่น
แม่น แม่มากินน้ำโทวิต
ยายเลิศ โอ้ยยายเลิศ มากินน้ำ โอ้ยห้องจนเสียงแหบ
มามามา
เอา หลังจากพักกินน้ำมาลงมาก็ได้เลยแหละครับพี่น้อง นี่ สวยงาม เอา
แน่
พออีกแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นหาแบบใดเพิ่นได้จังไดนี่
นี่ พี่น้องเห็นหัวกบบ่
เอามากั้นห่วง
นั่นครับแวบๆอยู่นั่น
แม่ขี้หมูนั่นมา
นี่
เพิ่นหาจังไดเพิ่นจังคือจัง
เอาเก็บภาพนิ่งแล้วครับ
อยากเบิ่งนะเขาบ่มี
สวยงามตัวนี้
มันยังว่าว่ากั้นถึงงูก็ตัดอีก
เลิศหรู perfect เลยครับ
หาคู่กับคู่
อ้าวนี่ครับ
อันนี้กบกว่านี่
เพิ่นก็อยู่บ้านนี่เราก็มาหาคือกันครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นหาบ่เป็นมาเมืองทีมงานหานำ
เพิ่นพากันหูเฮ็ดเนาะ อ่ะมันนอนเฮ็ดอบเปเอ็ดเป็ดอยู่จังซั่นติ
<laughs>
บอกก็
แม่
บ่ได้นอนเนี่ยก็หาเคลียร์มันก็เต็ม ตัวนี้กัดอยู่นี่
เจ้ายังบ่ไทยเจ้ายังบ่ไทยแม่ให้
สาวว่าเด้อ เอามามามา
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
นี่
นี่ครับกบครับผม
เอาเพิ่นง่วมเพิ่น
ตัวพ่องามๆนี่แหละ
เพิ่นเห็น
ดึงเฟือง
ครับตัวนี้
งมอยู่ในน้ำในไหนวะ
ดึงเฟือง อุ้ย ให้เฮียนวิสาน้ำแน่เด้อพุ่นล่ะ
<laughs> เอาครับลองมือครับหาไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวว่า
เอา
นะ
สิให้แม่ให้
เห็นแล้วครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่
อุ้ย
โอ้ตัวนี้คุ้นค้นครับพี่น้อง
อุ้ย
เอาเด้อ
นั่นได้เห็นแต่ขา
เอาจับเอาครับ
โอ้ยจะเป็นตาดีเนาะ
นี่
โอ้ย
ไก่ๆกันเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วรัวๆเลยพี่น้อง
นี
อะไรว่าสิหา
นี
่
น้ำเพิ่นจักหน่อยนี่
่ อันนี้ตัวเท้าครับ
ตัวเทาๆ
นี่ครับนี่นี่นี่
ไหนไหน
พี่น้องเห็นขาบอลไล่ๆนี่
โอ้ยนี่
นี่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 ครับ
นี่ นี่
นี่ตูดโชว์ตูดหน่อย
อืม
ขายโล นี่เด้เรือนี่เรื่องเรื่องรู้เรื่อง
นี่ บ่ได้ขายค่ะ
นี่ครับ
นี่
นี่เด้นี่
นี่มาเบิงมาเบิง
นี่ครับ นี่มันอยู่ลักษณะนี้แหละครับ
เอาให้เพิ่นเบิงก่อน นี่
อื
นี่
นี่
มจะเป็นเพิ่นอยู่อุ้ย
เอาจับ
นี่
ว้าย
<laughs> ได้บ่เอ้ย
ได้
ได้แล้ว
เต็นมาใส่ของเพิ่นพูดกับผู้เพิ่นกับผู้
เขียดโม่ครับ โอ้ตากับยายก็หาอยู่ฟังพุ่นแล้วพี่น้องหมานคือกันนี่นั่น
มันมัน
ตากับยายก็ได้ จับได้จับเอาคือกันครับ
นี่ มื้อนี้งานนี่บ่ทันมีคนลุย
แม่นครับ อู้งานใหญ่แฮงหาอีกสามมือก็บ่เบิด เอาได้อีกแล้วครับ
โอ้ ยหายหาย
นี่
เอาเขาขึ้นแน่มาเห็นแหม
นี่ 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 โอ
โอ้
้ เอา
โอ้ยอาเพิ่นคือจังบ่เต้นบ่หยัง
อ่า
<laughs>
นี่ล่ะ
ได้บ่เฮ้ย
ได้ขีนี่หมู
ได้บ่เขียดโม่ครับตัวนี้ โอ้ซี่โอ้ย ประทับใจแห้งพี่น้องคลิปมือนี่หมานสุดยอดเลยรัวๆเลยครับ
รัวๆเลยค่ะรัวๆ
เสียมไฟบ่นี่
ตีงแห้งบ่ได้เด้พี่น้องหาหาเพิ่นตื่นเอาจับเฮ้ย โอ้ซี่ตัวนี้บ่ได้ถ่ายภาพนี้โอ้ยเหี่ยวใส่กล้อง ได้บ่
ได้ขี้หมู
เขียดโม่ครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้นี่เขียดโม่ตัวนี้พี่น้อง
อุบมับหันใส่หันหัวอยู่อุ้ย้
โอ ย นี่ครับพี่น้องเห็นว่านั่นเขียวๆอยู่นั่น นี่นี่นี่คุบเลยคุบเลยมองนี่
เอามือออกนี่นะอู้นี่
ปึ๊บ
อ๋อ
นาน
เขียวปัดเจ็ดอีจีเนาะกบตัวนี้ อีกแล้วเด้อจ้า
เอาอีกแล้วครับ นี่
นี
หมานคือกั่นละหมานคือกันละครับ
<laughs> หมานคือการจ้า ว้าวตาทองกับหมาน นางเลียอยู่ไหน โอ้ยคือหลายเอาตายเถอะ ดากออกออกเนาะพี่น้อง เออ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้วครับได้แล้ว
มาสิเมื่อละแหละ เมื่อละหิวข้าวละ
นี่ครับ
นางเหลื่อมภาพอยู่
เอาจับเลยครับจับเลย โอ้เหนียวแต่ฮะ ได้อยู่ดอกครับได้อยู่
พูดทางดาก
ฮะ
นี่
ฮะ ฮะ
พี่โอ้เต้นออกมาดากเจ้าพี่
ใส่ โอ้ เกือบไม่มันมาได้ โอ้ยเอา
นี่เบิด พ่อพ่อไปเพื่อนหิว
ถอยทับแล้วครับพี่น้องตอนนี้กับเที่ยงแล้วครับมาพากันมาตั้งแต่แปดโมง ครับ ไป มื้ออื่นจังว่ากันไหมพี่น้องหม่องเก่านี่แหละครับคาดการไว้แล้ว
บ้านเรา กับข้าวรออยู่
โอ้นกับรถซาเล้งจอดอยู่พุ่น
อยู่น้ำทางคุณแหละ
อ่าหาเรียบร้อยแล้วก็ล่างครับ
โอ้
เต้นโดงเดงโดงเดงเลยพี่น้อง
มันหมานรัวๆเลยค่ะพี่น้องมือนี่ ไปเฮือนแล้วค่ะจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เลยเด้อขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปหากบมือนี้หมานรัวๆสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาครับผม ทีมงานก็เป็นกำลังใจให้สุขุสุคนคือกันครับ ขอบคุณทุกๆท่านถ้าไม่มี เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ไม่มีเราในวันนี้ขอบคุณหลายๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เอา
เอาเดี๋ยว
อันไหนอันไหนของเฮา
นี่ของเฮา นี่ของเฮา นี่
โอ้ย
นี่ของเฮานี่ของตาทองของเฮากับช่างกว้างของตาทองกับช่างน้อยนี่
ป๊าดได้จังไหนจังไดคักได้แน่แท้
คันชอบคลิปย่ายคลิปนี้ ขอบ